คนยังพี่น้อง ผู้หายคือไม่เห็นได้กินแซ่บพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่ปานาสู่ทุกคนมื้อนี้ลุงสันต์พาแซ่บพี่น้องสิพามากิน สิพามาเฮ็ดลาบปลาดุกพี่น้องซื้อปลาดุกมาแล้วพี่น้องสองตัวตัวหมองใหญ่พี่น้อง ลุงสันสิพา กินลาบปลาดุกพี่น้อง มาแซ่บร่วมกันพี่น้องเด้อ โอ้หอมกับหั่นมาพี่น้องนี่ หั่นหอมมาแล้ว พากิน แกะพี่น้องแกะเนื้อพี่น้อง ซื้อมาเมื่อกี้พี่น้องสองตัว พาพี่พาน้องกินลาบปลาดุกก็ได้ทีว่า คือสิแซ่บพี่น้อง เรียกว่าหิวของวะพี่น้องเหรอ แน่มันยังแซ่บเบิดพี่น้องเอ้ย แกะแล้วพี่น้องนี่ ซับพี่น้องซับซับ พี่น้อง ผู้สายคิดอยากพี่น้องแซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว <laughs> ลุงสันต์พาแซ่บพี่น้องกินลาบปลาดุก บรรยากาศเนี่ยมันแรงขึ้นเขาพี่น้อง พี่น้องหลังจากลุงสันสับแล้วพี่น้องนี่ โอ้พี่น้องผ้า ว่าสิผ้าลาบกินบ่คือเลยพี่น้องเอ้ยสิได้ก้อยพี่น้องเอ้ยมา พอลืมบักนาวพี่น้องแนมไปแนมมา แนมไปแนมมาพี่น้องกินบักม่วงอยู่นี่พี่น้องนี่ บักม่วง ลุงสันเลยว่าก้อยได้บัดนี้ลืมบักนาว ลืมบักนาวกับสิก้อยตัวแล้วพี่น้องเนาะ ก้อยกับลาบใกล้ๆกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ้าว ใส่เข้าไปพี่น้อง ดูหันคนเขากันมันเขาอย่างนี้เลยพี่น้อง คนให้เขาก่อนจังสิใส่เครื่องปรุงพี่น้อง มันบ่คือน้ำมะนาวพี่น้องมะม่วงสด เป็นก้อยพี่น้องไป ก้อยปลาดุกพี่น้อง พอแม่เฮาเพิ่นพาก้อยตั้งแต่ไปสู้พี่น้อง ลุงสันนี่แหกแนวพี่น้อง ก้อยปลาดุก บ่แซ่บหูไปติ ไอ้ยิโนโมโตะพี่น้องต้องใส่พี่น้องบ่ใส่บ่แซ่บ เดี๋ยวบ่แซ่บพี่น้องเว้ย ข้าวคั่วนี่พี่น้องใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง กินเผ็ดบ่พี่น้อง ใส่ไปเห็นบ่ คันบ่เผ็ดบ่แซ่บพี่น้อง เผ็ดไว้ก่อนพี่น้องอย่างอื่นค่อยแก้ไขทีหลังพี่น้องเอ้ย ปลาแดกพี่น้อง น้ำปลา หลายขั้นตอนแน่เด้อพี่น้องเพราะว่า หอมมันใส่พี่น้องถ้าใส่หอมตอนนี้มันสิซ้ำพี่น้อง มันสิบ่งาม คนเข้ากันก่อนพี่น้อง โอ้น้ำลายเด้อพี่น้อง ซิมมันก่อนพี่น้องคันมันแซ่บเขาจังใส่หอมพี่น้อง แซ่บพี่น้อง หั่นหอมพี่น้องหั่นหอมมันเนี่ย คั่วลูกสันเนี่ยคั่วตามแต่ตัวพี่น้อง เดี๋ยวแต่พี่น้องบ่ได้ยึดมันถือมันก็อย่างอื่นพี่น้อง คั่วตามแต่แล้วแต่จะมีอะไรมาให้ทำ ได้ยินเสียงบ่พี่น้องได้ยินเสียงบ่ หยุด ว้าวพี่น้อง เฮาบ่ต้องคนหลายพี่น้อง สวัสดีครับพี่ปาราทุกคน สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกทีนึงพี่น้อง มื้อนี้ลุงสันต์พาแซ่บมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง พามาสู่บรรยากาศข้างนอกพี่น้อง ตะเวนกำลังสิตกดินเขากำลังถอกพี่น้อง ห่วงกำลังสิกองลงพี่น้องอีกจังหน่อยก็พ่อเมาเขาพี่น้องบรรยากาศโคตรงามแม่งพี่น้อง ลุงสันพามาชมบรรยากาศ หนองจอกบ้านนอกหรือว่าบ้านนอกกรุงเทพพี่น้องหนองจอกบ้านนอกกรุงเทพเขตเก่าพี่น้องบ่ได้ไปไสแล้วพี่น้องเอ้ย ลุงสัน ตอนแรกว่าลาบปลาดุกพี่น้องเค็ดไปเค็ดมา เป็นก้อยพี่น้องบ่มีบักนาวลืมบักนาว ได้บักม่วงใส่พี่น้อง ก้อยกับลาบคือกันนะพี่น้องบ่ไกลกันดอก พี่น้อง สองตัวบักเอฟเลยพี่น้อง อ้าวพี่น้อง เนื้อหลายเลยพี่น้อง ลูกสันกินบ่ดอกพี่น้อง อ้าว เสียบน้องกับพี่น้องนะ พี่น้องโอ้ยพี่น้อง บรรยากาศโคตรดีพี่น้องเสียงรถแตกๆคือเก่าพี่น้อง ทำไมทำหน้าบรรยากาศยามแลงพี่น้อง จะเป็นยังไงตกดิน มาพี่น้องมาเด้อ แซ่บร่วมกันพี่น้อง FC เก่า FC ใหม่ของลุงสันพาแซ่บพี่น้องแซ่บร่วมกันคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย ลุงสันเขาคั่วเองพี่น้อง นี่ ผักกาดหินพี่น้อง ผักกาดหิน ผักกาดหอมพี่น้อง หลายผักพี่น้องสารพัดผัก คนเนี่ยพี่น้อง ผู้หายก็ไม่ได้กินแซ่บพี่น้องเอ้ย ลาบปลาดุกมันแซ่บก้อยปลาดุกเนี่ย สมซื่อพี่น้องผักกาดหิน กินแล้วหินออกตาออกดังเลยพี่น้อง ดอกผักบัวพี่น้อง แม่ กินเมื่อกูพักพี่น้อง ผักพี่น้อง หลายอย่างพี่น้อง ลืมพี่น้องลืมอย่างเดียวลืมผักกาดเดา แซ่บอะไรพี่น้องเอ้ย จื้อบ่พี่น้อง คันไผผู้หายคือลุงสันเนี่ย กินได้กินแซ่บยื้อไป อย่าลืมพี่น้องเด้อ มากดไลค์ถูกใจกดแชร์พี่น้องให้ลุงสันพาแซ่บพี่น้อง หรือว่าลุงสันพาแดกพี่น้อง ให้แซ่บนัวกันพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ไปพี่น้อง กดติดตามไปบ่เสียหายพี่น้องมีแต่ได้กับได้ ลุงสันก็ขอขอบคุณ FC ลุงสันพี่น้องเด้อที่คอยติดตามลุงสันมาตลอดหรือว่าแม่ยกลุงสันพาแซ่บ หน้ามาหน้าไล่หน้ายังสั่งพี่น้องที่เป็นหน้ามา ให้ลุงสันเขาเบิ่งคู่มือพี่น้อง เพื่อว่าโอ้ลุงสันผู้เขาเบิ่งหน้ามาบ่เขาเบิ่งก็ขอบคุณขอบคุณหน้ามาอะไรพี่น้องเด้อ ที่เขาเบิ่งลุงสันพาแซ่บ ถ้าบ่มี FC บ่มีหน้ามาลุงสันนี่ อยู่บ่ได้พี่น้องมื้อนี้ แค่แล้วบ่มีคนเบิ่งลุงสันก็เบิ่งด้วยกันพี่น้อง มีคนเบิ่งยังมีกำลังใจต่อสู้อยู่พี่น้อง พี่น้อง ลุงสันไม่ได้บอกหลายพี่น้อง คันบอกหลายมันคืออย่างเจ้าของ มันแซ่บอีพี่น้องมันเนี่ย ผักก็พี่น้องถ่ายคลิปตลอดระยะห่างพี่น้อง ผักฟรีผักร่องผัก FC ลุงสันพาแซ่บพี่น้อง มักกูได้ถูกใจคนแท้ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันพี่น้อง ลุงสันขอขอบคุณพี่น้องอะไรพี่น้อง ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ